ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เอา ทายาทแม่บุญหลายกับ ทายาท เจ้าเพชรแดงมาให้ชมนะครับ นี่เป็นลูกเกิดของ แม่บุญหลายครับ กับ ทายาทเจ้าเพชรแดงนะครับ นี่ครับผมจะออกเยียตัวนี้จะออกเยียนะครับ ดูแล้วน่าจะออกเยียหางตั้งๆนี่ครับผม รอด อยู่ตัวเดียวครับผม นี่ครับผม ตัวนี้จะลองเก็บไว้ เช็คดูครับผม เป็นทายาทเจ้าเพชรแดงนะครับ ครับผม เป็นทายาทเจ้าเพชรแดงครับ นี่ครับ เป็นทายาทเจ้าเพชรแดงครับเหลืออยู่ตัวเดียวครับผม กับแม่บุญหลายนะครับ นี่ครับ อาบน้ำสักหน่อยครับ น่าจะเป็นเยียครับตัวนี้ หางตั้งเลยครับ เป็นไก่เยีย นี่ครับ ตัวนี้เป็นไก่เยียแน่นอนครับ สงสัย หางตั้งเลยครับผม นี่ครับ เหลืออยู่ตัวเดียวครับผม ฝากทุกท่านติดตามให้ด้วยนะครับคนใดเข้ามาแล้วอย่าลืมกด ไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ นี่ครับผม สวยๆครับ ทายาท รอดูรอเช็คครับว่าจะสายเลือดเข้ากันไหมครับ พ่อลีลาดีแม่ลีลาดีครับผมครับ พ่อเขารุนแรงครับผม เบอร์แข้งดีครับผม นี่ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับผม